โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย นี่คือการเสียบเฉียงเนี่ยเสียบเฉียงลักษณะแบบนี้เห็นบ่นี่เสียบลอยไปในดินประมาณสี่สิบห้าองศา สุดยอดแตกออกมาพุทธะเต็มเลยพี่น้อง ผมได้ขอสรุปแล้ว เนี่ยตรงนี้กำลังแตกออกมาเมื่อน้องบ่แตกได้พี่น้องนี่กำลังแตกออกเนี่ยเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกทุกท่านครับมาพบกับพ่อเห็นเคยครับพี่น้องฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับเมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังพี่น้องถามกันเข้ามาหลายและพี่น้องถกเถียงกันหลายเรื่องในการปลูกมันสำปะหลังเสียบลึกเสียบตื้นเสียบเฉียงอันใดมันดีกว่ากัน เมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิงเบิงด้วยตาให้เห็นเห็นกันชัดเจนไปเลยในระหว่างเสียบลึกเสียบตื้นเสียบเฉียง อันใดมันดีกว่ากันและมาวิเคราะห์ไปนำผมครับ มาผมสิพาพี่น้องเบิงที่นี่ นี่คือมันสำปะหลังเสียบตื้นครับ นี่คือการเสียบตื้น การเสียบตื้นนี่มีข้อดีข้อเสียจังใด การเสียบตื้นข้อเสียคือในถ้าปลูกในช่วงฤดูฝน เวลาเขาเสียบตื้นนะ ต้นมันจะล่มจะล่มง่าย ถ้าปลูกในช่วงฤดูแล้ง อัตราการเกิดก็จะบ่ค่อยดี เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง อัตราการเกิดจะบ่ค่อยดีปานใด เนี่ยคือเสียบตื้น เสียบตื้นประมาณเท่าไหร่ สิบเซนลงมาครับ นี่คือต้นมันสำปะหลังเสียบลึก เนี่ยอัตราการเกิดเห็นบ่ ใบจะใหญ่กว่าเสียบตื้นเมื่อกี้นี่เลยเพราะว่ามันแตกตาเกิดมาเร็วเพราะว่ามันเสียบลึกเสียบลึกแล้วความชื้นในดินนี่มันเพียงพอ แล้วก็ถ้าปลูกในช่วงหน้าฝนนี่ต้นมันสำปะหลังจะบ่ล่ม อัตราการเกิดจะดีกว่า เดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างเบิ่งเห็นบ่ใบเริ่มใหญ่หมดแล้วนี่คือเสียบลึก เห็นบ่มันจะกางออก จะแตกต่างกับเมื่อกี้นี่เลย เมื่อกี้นี่ตัวที่เพิ่งจะแตกตาก็ยังมี ตัวเสียบตื้นนะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องเสียบลึกนี่บ่ใบใหญ่บ่ เนี่ย จมอยู่ขี้ดินพี่ เวลาหัวออกมาจะกลายเป็นคอนโดได้เนี่ย เวลาเสียบลึกนี่เห็นบ่ อัตราการเกิดจะดี เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปถอนเบิ้ง รากมันสำปะหลังตัวที่ เสียบลึกมันจะเป็นแบบใด ฮะเอาต้นนี้ต้นที่เป็นโรคนี่ เอาถอนเบิ้งไปน้ำกัน ที่จะได้รากเขาสิบ่ขาดน้อง บ่อยากให้รากมันขาดไหม มันลึกดินี่ มันลึกแต่รากมันขาดนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่เสียมดีกว่าเดี๋ยวผมไปเอาเสียมมาครับ มาใส่เสียมมาแล้วที่นี่ เสียบงัดลงไปพี่น้องเบื้องเลยที่นี่ อืม มันค่อยว่าขาดมันค่อยจะได้เห็นรากมันสำปะหลัง เพราะว่าผมเสียบลึก ขุดเลย เอาเบิ่งไปน้ำกัน ใหญ่คนในตัวพี่น้อง คนตัวหลายมันบ่ดีตัว เฮ็ดกันนี่เห็นไม่โลดเนี่ย จังใดผมต้องถอนทิมอยู่แล้วโอ้ย แตกรากดีวะเต็มมะยะเลยสินี่ เนี่ยรากใหญ่ๆนี่กลายเป็นหัวมาได้นี่รากใหญ่ๆนี่ เนี่ยเนี่ย รากใหญ่ๆนี่กลายเป็นหัวนี่นี่รากหากินคือรากฝอยรากน้อยๆพี่น้อง พี่น้องเคยสังเกตบ่ รากฝอยพวกนี้มันเป็นรากหากิน เนี่ยรากใหญ่ๆลักษณะแบบนี้แบบนี้ รากเป็นหัวหมดเลยนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย รากหากินนี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่แหละคือการเสียบลึกเห็นบ่ เสียบลึกส่ำใดพี่น้องเบิ่งดู เนี่ยผมตัดมา ยี่สิบห้าเซน เสียบไปเกือบครึ่งหนึ่งพุ่นนะเหลืออยู่ระยะนี่ห้าเซนเห็นบ่พี่น้องที่นี่แตกออกดีบ่ ดีเพราะว่ามันมีความชื้น มีความชื้นในดิน สูงแล้วก็อัตราการเกิดนี่ก็ดีใบนี่แตกออกมาดี ทุกต้นเลยล่ะแทบจะบ่ตาย ในการเสียบลึกเสียบลึกส่ำใด ให้อยู่ในช่วงประมาณสิบห้าเซนลงมาเด้อพี่น้องเด้อ สิบสอง สิบสามเซนพอดี มาเบิ่งอัตราการเสียบเฉียงครับที่นี่นี่เห็นบ่เสียบเฉียงเสียบเฉียงนี่มันจะเกิดหลายต้นเนี่ยเกิดดีขึ้นกัน เห็นบ่น้องเสียบเฉียงเกิดดี เกิดทุกต้น อัตราการตายกันหน่อย แล้วก็ต้นมันก็จะหลาย ในการเสียบเฉียง มาเบิ้งที่นี่มาเบิ้งรากในการเสียบเฉียงเอาต้นนี้แหละตั้งแต่ผมก็ถอนทิมอยู่แล้วมันเป็นโรค ไปซื้อถอนพันธุ์มากับเพิ่นว่าบ่เป็นโรคว่าซั่น ซื้อมาก็เป็นโรคใบด่างต้องถอนทิมขี้คร้านรักษา จะได้เห็นไปน้ำกัน อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ป๊าดพี่น้องปูยโผดโพ ผมได้ขอสรุปแล้ว พี่น้องได้ขอสรุปเพื่อจังผมปะครับ ป๊าดโอ้ยนี่คือการเสียบเฉียง ตัดตรงเสียบเฉียงลักษณะแบบนี้ พี่น้องเห็นบ่ การแตกนี่ถือว่าสุดยอดอะ เนี่ยกำลังที่แตกออกมานี่ เนี่ยแตกออกเต็มเลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อสอบถามเรื่องใดผมตอบให้ทุกๆคอมเมนต์ครับหากกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับคลิปนี้ไว้สนิทเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย อุ้ยโผดโผ